นะไอกลางโอเค เดินอ่ะแคทได้ใช้แล้วท่านี้ของแคท พร้อมเดิน five six อันนี้เราจะโชว์ความเซ็กซี่ให้ผู้ชายดูว่า
ขาขวา ขาขวา
ที่เราไอแล้วตอนนี้มันแปลเพิ่งจะ modify เรา modify แล้วก็ออกมาแบบ modify โชว์เต้นหน่อยอ่ะเดินขวา หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ด อ่ะ ลองร้องสิจ๊ะปึ๊บ ที่เห็นว่าเราไอ
ที่เห็นว่าเราอายมันแปลว่า
เนี่ยก็จะ
จะ modify นะ
modify โอเคโทษทีขวาซ้ายปัดตูดเจ็ดแปดขวาซ้ายปัดตูดเจ็ดแปดขวาซ้ายปัดตูดเจ็ดแปดขวาซ้ายปัดตูด อย่างงี้ปัดตูดออกมาอย่างงี้ขอดูซิ ร้องสิคะ สี่จังหวะห้าหกอันนี้เดินอย่างงี้มืออย่างงี้ ห้าหกเจ็ดแปด
ที่เห็นว่าเราอายมันแปลว่าเพิ่งจะ modify นะ
modify
ขอตูดใหญ่ๆ
ขอคว้านเลยนะฮะคว้านเนี่ยฮะ ต้องเรียกว่าคว้านเองเดียว
แบบพี่เค
เอาใหม่เดิน คันสิ ห้าห้าหกเจ็ดแปด modify นะ ให้เกิดว่าเรา modify มาแล้วโอเค
อย่าหัวเราะ ขอบคุณโซ่ผมไม่ต้องประชดขนาดนั้น
ใช่เลย ผู้หญิงครับทำงี้ใช่เลยใช่เลย ก้นก้นก้นอันนี้ขออย่างนี้โทษทีใช่เลยเจ็ดแปดใช่เลย